ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของ ดาวพฤหัสบดีนะคะที่ส่งผล ทำให้ ช่วงนี้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนี้อาจจะได้สร้างบ้านสร้าง ยวดยานพาหนะนะคะได้ซื้อยวดยานพาหนะได้เข้าสังคมแล้วก็ได้เจอสิ่งที่ดีอย่างไรบ้างนั้นนะคะที่อาจารย์ดาวันจะเสริมเชิญเลยค่ะ
ค่ะดาวพฤหัสให้คุณในช่วงนี้แต่เป็นในรูปแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะนอกจากจะได้ปฐมเกณฑ์นะคะพฤหัสเป็น4แล้วนะคะดีในเรื่องพันธุแล้วเนี่ยยังได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะคะในราศีนระเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะในเรื่องความมั่นคงในเรื่องบ้านที่ดินต่างๆนะคะแต่นะคะมาจากเจ้าเรือนทุสถานภพด้วยนะคะก็คือเจ้าเรือนอรินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอริพันธุเพราะฉะนั้นบางท่านในช่วงนี้มีการกู้หนี้ยืมสินอาจจะไปติดต่อเกี่ยวข้องกับธนาคารนะคะไปขอความช่วยเหลือนะคะไปขอยื่นเรื่องกู้ต่างๆเพื่อความมั่นคงเนี่ยตรงนี้ก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือเราในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยในช่วงนี้ด้วยเนื่องจากอริเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคหนี้สินความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าพบพันธุฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วย
ค่ะ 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 ค่ะ
มีการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะแต่ว่าผ่านพ้นไปได้เนื่องจากได้เกณฑ์ที่ดีแล้วก็ได้ความอุดมสมบูรณ์นะคะก็ได้พบหมอที่ดีเจอหมอที่ดีด้วยค่ะอาจารย์นะคะจนกว่าจะถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
29 มีนา 64 พระพฤหัสบดีเนี่ยจะอยู่ให้คุณที่พบพันธุ
ค่ะ
ถึง 29 มีนา 64 ค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนี่ดาวพฤหัสบดีก็เป็นปฐมเกณฑ์นะคะคือเกณฑ์ดอกบัวหอมนะคะตอนนี้ท่านก็ได้ปรับปรุงบ้านเรือนสร้างสำนักงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงตกแต่งหรือว่าอาจจะได้ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนนี้ในทางที่ดีขึ้นแต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากเป็นนิดนะคะแต่เกณฑ์นี้ก็ได้เกณฑ์ดอกบัวหอมเป็นที่ยอมรับนะคะก็ได้เขาเรียกว่าปฐมเกณฑ์อันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่รักพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข3ดังนี้จากเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะคะสมมติว่าไม่ดีแต่ก็จะดีขึ้นนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไป ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าได้อุดมเกณฑ์ก็คือความมากความล้นความเหลือความอุดมสมบูรณ์นะคะ ปฐมเกณฑ์เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่านระคือโสโร
ค่ะ
วุฒโธชีโวสุโครเล่าสัชชะธนุพันธุคราวอปัตตนิเลลาภานะคะดาวพฤหัสอยู่ในภพที่3ภพที่4ภพที่7นะคะภพที่11นะคะภพลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าได้
ภพที่11
อุดมเกณฑ์คือความล้นความมากความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ก็ช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ
ก็จะดีนะคะแล้วก็
ค่ะ
หลังจากนี้ก็ดีอีกอาจารย์หลังจากนี้
หลังจากนี้หลังจากวันที่29มีนาคมก็ดีไปอีกนะคะ
ดีอีกอยู่ภพที่ 5ก็ดีอีกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะก็จะให้คุณแก่ดวงชะตาของท่านนะคะดาวพฤหัสบดีแม้จะเป็นนิจคือความต่ำต้อยความด้อยค่าหรือความก็เรียกว่าความ
อ่อนแรง
อ่อนแรงความไม่มีพลังแต่ก็
ค่ะ
สถิตอยู่ที่ราศีซึ่งเป็นราศีธาตุดินพฤหัสเป็นดาวธาตุดินเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าถูกธาตุกัน
ใช่ค่ะ ทุกธาตุ
เพราะฉะนั้นก็ให้ความมั่นคงหนักแน่น
ให้ความมั่นคง ค่ะ ค่ะ
เสถียรให้ความเสถียรนะคะเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่ไม่ดีท่านก็จะได้เจอสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จะเกิดความมั่นคงขึ้นนะคะ
ค่ะ คราวนี้คืออิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาว คุ้มโทษคุ้มภัยในดวงชะตาเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวครูดาวนักกฎหมายดาวนักวิชาการดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตซึ่งเป็นเทพเทวดาซึ่งเป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายเพราะฉะนั้นดาวให้คุณท่านก็สบายใจได้แต่ยังมีเรื่องที่ต้อง
ค่ะ
เรียกว่าต้องรู้ไว้คือดาวพระ
ค่ะ ดาวพระ เสาร์
เสาร์นะคะ
นะคะอาจารย์
ดาวพระเสาร์กับดาวพฤหัสบดีคู่นี้ก็เรียกว่า
เป็นคู่แห่งการพัฒนาเปลี่ยนแปลง นะคะแห่งยุคสมัยด้วย
คู่แห่งยุคสมัยก็เรียกว่าคู่พระคู่โจร
ค่ะ
ดาวพฤหัสนี่เป็นพระดาวพระเสาร์นี่เป็นโจรดาวพระเสาร์นะคะทางโหราศาสตร์เขาจัดให้เป็นเขาเรียกว่าทางภาษาโหรนะคะหรือภาษาโหราศาสตร์เนี่ยก็เรียกว่าดาวสนิเทพคือเทพแห่งความเชื่องช้าอดทนรอคอยอดกลั้นเป็นดาวที่ใช้ระยะโคจรราศีละ
ค่ะ ราศีละ2 ปีครึ่งค่ะ
12 ราศี
30 ปีค่ะ
นานนะคะกว่าจะโคจรมาตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพ
นาน นานมากค่ะ เป็นภพพันธุ
พันธุหมายถึง
พันธุหมายถึงครอบครัวบ้านห้างร้านบริษัทนะคะวงศาคณาญาติที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ
แล้วก็อีกเจ้าเรือนคือเจ้าเรือนปุตตะภพที่5หมายถึง
ค่ะบุตรบุตรบริวารการเริ่มการลงทุนใหม่ๆการเสี่ยงความสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมังกร เป็นเขาเรียกว่าภพพันธุนะคะแล้วก็เป็นเกษตรอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะตั้งแต่วันที่5ธันวามาแล้วนะคะชาวตุลเนี่ยนะคะจะมีความมั่นคงนะคะในเรื่องใดในเรื่องพันธุนั่นเองนะคะพันธุก็อย่างที่บอกไปเป็นในเรื่องครอบครัวบ้านห้างร้านบริษัทที่ดินค่ะบางท่านเนี่ยมีการขยับขยายนะคะปลูกบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่นะคะหรือได้รับที่ดินอสังหาริมทรัพย์จากคนในครอบครัวจากคนเก่าคนแก่ก็ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเนื่องจากพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่ง คนเก่าคนแก่รากเก่าโบราณนะคะท่านอาจจะได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์ได้มรดกตกทอดนะคะจากตรงนี้นะคะทำให้ท่านมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะพระเสาร์อยู่ภพที่4นะคะสำหรับราศีนระได้อุดมเกณฑ์อีกแล้วค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเกษตรด้วยคือเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์แบบมีพลังนะคะแล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะคะแต่อาจจะเป็นไปอย่างช้าๆเนื่องจากพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวสนิเทพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ผลช้าเนิ่นนานแล้วก็ต้องอดทนหน่อยแล้วก็ท่านต้องออกแรงอาจจะไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนสถานที่ที่ท่านได้รับมานะคะในช่วงเวลา2ปีครึ่งหลังจากนี้นะคะก็5ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะท่านก็จะมีการปรับปรุงรีโนเวทในเรื่องการทำบ้านทำรถนะคะได้รับที่ดินหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวมากขึ้นในช่วงนี้นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจารย์เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นบาปเคราะห์นะคะอาจจะมีการ
ค่ะ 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 ค่ะ
เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับ คนเก่าๆญาติเก่าๆแก่ๆนะคะ
แก่ๆคนมีอำนาจ
คนมีอำนาจแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
เครียดสักหน่อยนะคะค่ะแต่ว่าผลดีมีมากกว่าแน่นอนแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะในการสร้างครอบครัวของชาวตุลนับจากตั้งแต่บัดนี้ไปค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ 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 ก็เกิดขึ้นแน่นอนช่วงนี้ดาวพระเสาร์ สถิตอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นภพพันธุ เป็นอุดมเกณฑ์ อีกองค์หนึ่ง
ค่ะ
เช่นเดียวกับดาวพระฤหัสบดีนะคะเพราะฉะนั้นดาวสององค์นี้ซึ่งเป็นดาวเขาเรียกว่าคู่เปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยทั้งดาวพระฤหัสบดีและดาวพระเสาร์นะคะตอนนี้โคจรมาได้ปฐมเกณฑ์ทั้งสององค์นะคะ ก็จะมีความเข้มแข็งเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงปรับปรุง เกี่ยวกับบ้านเรือนยวดยานพาหนะสำนักงานตอนนี้นะคะแน่นอนเลยชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลตอนนี้นะคะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
มีการสร้างหลักสร้างฐานลงหลักปักฐานมีความมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คิดดูว่าพระเสาร์เนี่ยกว่าจะโคจรมาที่ภพพันธุเป็นเกษตรเนี่ยใช้เวลา30ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลองย้อนไปดู30ปีที่แล้วมีความมั่นคงอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
กับท่านบ้าง
เพราะฉะนั้น
ที่เป็นจุดที่ดีนะคะ
30ปีนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าความมั่นคง อีกระดับหนึ่ง
อีกรอบใช่ค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ
ก็ฉะนั้น ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลตอนนี้เราก็ต้องแสดงความยินดีนะคะชีวิตท่านเนี่ยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบ เรียกว่า มั่นคง
มั่นคง
มั่นคงขึ้นนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะที่ส่งผลต่อดวงชะตาของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะท่านอาจจะเหนื่อยอาจจะแบกภาระด้วยตอนนี้นะคะ
นะคะ จะเหนื่อยรับภาระทางบ้าน
รับภาระด้วยภาระเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องภาระหนักอึ้งเลยนะคะตอนนี้สำหรับชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลแต่ท่านต้องแบกไปนะคะเพราะแบกแล้วต่อไปท่านก็จะสบายจะมีความมั่นคง
นะคะ ใช่ค่ะมีความมั่นคง
หลักฐานหนักแน่นมั่นคงเสถียร
ใช่ค่ะหนักแน่นมั่นคงแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ
มีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นปึกแผ่น
ค่ะ
นะคะนี่คือ สิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งที่
เป็นสิ่งที่ดี
สิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ท่านได้มาแน่นอน
แน่นอนค่ะอาจารย์มีหลายๆท่านเลยนะคะ
เนื่องจากดาว นะคะ
กำลังสร้างหลักปักฐาน
เนี่ยมี ใช่ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลตอนนี้นะคะก็มีแบบ มีลูกศิษย์ลูกหามีลูกค้าเนี่ยที่มาดูดวงเนี่ยชาวราศีตุลเนี่ยหลายคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้สร้างบ้านซื้อรถใหม่
สร้างบ้านใช่ค่ะ
ซ่อมสำนักงาน
ใช่ค่ะ
รีโนเวทสำนักงาน
ค่ะ
แล้วก็มีแบบญาติโกโหติกานี่ญาติเก่าๆแก่ๆผู้มีอำนาจเนี่ย
ค่ะ
มาก็เรียกว่ามาปฏิสัมพันธ์มาปฏิสันถาน
บางท่านเนี่ย
มาติดต่อ
สร้างโรงงานใหม่นะคะโรงงานเกี่ยวกับตัดเย็บอันนี้ลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านเนี่ยทำเปิดร้านหมู
ค่ะ
แผ่นก็มีค่ะอาจารย์คือเริ่มจากกิจการเก่าของครอบครัวแล้วมาเปิดใหม่นะคะอาจารย์
ค่ะ มาแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น
ช่วงนี้เลยใช่ค่ะ
ให้แบบทันสมัยขึ้นดีขึ้นจากที่ของเก่า
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แบบเป็นของเก่าที่ว่า เข้มขลังขึ้นหรือดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์และดาวพระฤหัสบดีที่มาสถิตอยู่ที่ ภพพันธุแล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์นะคะคือเกณฑ์ที่ดีความมากความล้นเหลือความอุดมสมบูรณ์นะคะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะค่ะตอนนี้อาจารย์เรามีกิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยโดยท่านอาจารย์ดร.ภิญโญ พงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติกิจกรรมดีๆอย่างไรบ้างนั้นก็มาฟังจากอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะค่ะก็ท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะก็กำลังจะเปิดคอร์สพิเศษค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เป็นคอร์สของวิชาการให้ฤกษ์นะคะ
ค่ะ
ในรอบ 46 ปีนะคะก็ท่านยังไม่เคยเปิดที่ไหนเลยนะคะท่านก็สามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้นะคะ
ค่ะ
เริ่มนะคะในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะค่ะค่าเรียนเดือนละ 800 บาทเท่านั้นถูกมากนะคะก็สามารถสำรองหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้นะคะท่านใดที่ต้องการจะเรียนวิชาการให้ฤกษ์เพื่อนะคะไปประกอบกิจการงานนะคะหรือเพื่อการนำไปพยากรณ์นะคะตรงนี้ต้องมีพื้นฐานการพยากรณ์มาแล้วนะคะค่ะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะก็รับไม่จำนวนจำกัดนะคะอาจารย์นะคะค่ะค่ะที่โครงการบางขุนนนท์ปากซอย
ค่ะ ค่ะ
2 ตรงตลาดบางขุนนนท์นะคะตรงข้าม ตรง
วัดใหม่
ติดกับวัดใหม่ยายแป้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะมีรถไฟฟ้า
ค่ะสะดวก
มาด้วยนะคะ สะดวกมากนะคะค่ะก็ขอเชิญนะคะค่ะและยังมีโครงการเรียนฟรีนะคะทุกวันจันทร์นะคะที่โครงการวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะในส่วนของสำนักงานใหญ่ในช่วงเวลา
ค่ะ
15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะตรงนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะและทุกวันอังคารเช่นกันก็จะมีบรรยายพิเศษหลากหลายศาสตร์พยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์พม่าโหราศาสตร์ภารตะวิชาลายมือลายเซ็นนะคะก็ จะมีท่านผู้มีวิชาการและมีประสบการณ์มีชื่อเสียงเวียนเปลี่ยนกันมาบรรยายให้ท่านฟังฟรีในช่วง 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาตรงนี้ก็เป็นโครงการบางขุนนนท์นะคะและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยชะตาบ้านเมืองนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญค่ะและทุกวันพุธก็จะมีโครงการเรียนฟรีในช่วง 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะโหราศาสตร์ไทยนะคะฟรีเช่นกันนะคะในช่วงนั้นนะคะท่านใดก็สะดวกนะคะวันไหนนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเดินทางไปเรียนวันนั้นแล้วก็ที่สาขานั้นได้ เพียงสมัครสมาชิก ปีละ200 บาทเท่านั้นถูกมากนะคะอาจารย์หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะถูกมากค่ะ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วค่ะ
ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว
ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวแห่งเดียวเท่านั้น
นะคะใช่ค่ะ แห่งเดียวเท่านั้น
ทั้งถูกและดี
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีหลายสาขาให้ท่าน
ค่ะ
เลือกเรียนอีกด้วยนะคะค่ะแล้วก็ทุกวันพฤหัสบดีนะคะก็จะมีโครงการโหราศาสตร์ไทยฟรีนะคะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายในช่วงเวลา
ค่ะ ค่ะ
15 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะตรงนี้ก็จะ เป็นโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามแล้วก็หรือบางท่านอาจจะทดลองเข้ามานั่งเรียนดูก่อนได้นะคะถ้าท่านสามารถไปในทิศทางโหราศาสตร์ไทยได้ก็สามารถเดินทางสมัครสมาชิกแล้วก็มาเรียนยาวๆกันได้เลยนะคะแล้วก็ทุกวันศุกร์และวันเสาร์ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็ทุกๆวันศุกร์นะคะก็จะมีการอบรมวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะภาคพยากรณ์โดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะก็สาขาโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะแล้วก็ทุกๆวันเสาร์ก็จะมีการบรรยายพิเศษฟรีนะคะโดยสรรพศาสตร์วิชาก็มีตั้งแต่วิชาโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์พม่าโหราศาสตร์การให้ฤกษ์โหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์ปรตะนะคะวิชาเลข7ตัว4ฐาน9ฐาน12ฐานวิชาลายมือลายเซ็นใบไม้วิชา หักระเลขยันต์พิธีกรรมโบราณเยอะแยะวิชาไพ่ต่างๆนะคะเยอะแยะต่างๆมากมายนะคะมาสลับสับเปลี่ยนนะคะเรียกว่าสรรพศาสตร์วิชาโดยวิทยากรผู้มีความรู้มากด้วยความสามารถนะคะ หลายท่านนะคะเป็นผู้มีชื่อเสียงแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายมาฟังฟรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บรรยายฟรีหลังจากที่ท่าน ชมรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเสร็จนะคะท่านก็สามารถ
ค่ะ
เดินทางมาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมารับฟังการบรรยายพิเศษฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
ขอให้ได้มานะคะอาจารย์
แล้วก็ ขอได้มานะคะท่านได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งเขาเรียกว่ามา
ค่ะ
ทำบุญแถวสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติก็จะมีวัดอยู่หลายวัดนะคะ
ค่ะ
วัดที่ขลังวัดที่ศักดิ์สิทธิ์วัดที่สวยงามนะคะแล้วก็มีอาหารก็อร่อยตรงนี้จะมีตลาดนางเลิ้งนะคะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะท่านสามารถติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะสาขาโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายใกล้สี่แยกศิวกรรมฝั่งวัดโสมนัสนะคะตอนนี้เราก็
ค่ะ
ถึงเวลาค่ะอาจารย์
ค่ะก็
พักกัน
สักครู่ค่ะ
ค่ะ